สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้แม่มีเคล็ดลับดีๆ ที่เฮาสิซุบหน่อไม้ส้มจั่งใดสิแซ่บมาเบิ่งกันเลยจ้า ขั่วในบักอื้อ นี่ล่ะเคล็ดลับความอร่อยของแม่บ่เคยกินเคยกินแต่งาลองเบิ่งเม็ดฟักทองมึงเด้อค่ะ มันจะมัน หอมจะพาตำเม็ดฟักทองเนาะโอ้ยคือหลายครกทะยายครกหินมันตำง่ายไหมจ้ะหอมคนละแบบกับงานี่ล่ะค่ะ เวลาอั่นเพิ่นลงไร่ลงนาถ้างาเฮาหาบ่ทันมันอยู่นำทุ่งนาเฮาก็เอาเม็ดฟักทองนี่ล่ะที่เฮาห้อยไว้มาคั่วพอมันแหลกแล้วมันจะเนียนเด้อค่ะนี่เนียนคล้ายๆเฮาตำงานี่ล่ะ อันนี้หน่อไม้ส้มนะคะแม่ต้มแล้ว อันนี้ปลาทูปลาทูแม่ปิ้งเอา มันเลยเนื้อแห้งๆแม่ไปจี่พริกแม่เลยปิ้งเอาอยู่เตา เครื่องปรุงก็ธรรมดาค่ะ แต่พิเศษคือแม่จะใส่หัวขิงลงไปหน่อยนึง ใส่พอมีกลิ่นหอม ปกติเพิ่นจะใส่ใบมันค่ะ แต่แม่บ่มีใบมัน อันนี้พริกอู้พริกหกเม็ดนะคะเนี่ยสะระแหน่ หอม ต้นหอม หอมชี แค่นี้แหละค่ะ เครื่องปรุงเฮาคนอีสานบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่าย หั่นขิงซะก่อนค่ะ เอาสองสามแว่นพอใส่หลายมันเผ็ด ขิงมันเป็นขิงแก่ แล้วเราจะหั่นหอมต้นหอม หอมชี อันนี้เขาซอยห่างๆสะระแหน่นิดนึงเขาใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกก็เอาไปจีไฟ ถ้ามีกระทะปิ้งกระทะจีก็เอาไปดาดๆจักหน่อยค่ะ ง่ายๆ ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ขิงสองสามแว่น ใส่ลงไป ใส่ปลาทูลงไปค่ะปลาทูนี่แม่บ่ทอดบ่ค่อยมักปลาทูทอดแม่เอาไปปิ้งนำกันเลย โขลกพอให้เขาแหลก แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปเลยหน่อไม้ส้มค่ะใส่เม็ดฟักทองที่เราตำไว้ค่ะ ปานปลาป่นเด้พี่น้องเบิ่งดู มันจะทั้งมันทั้งหอม สีเริ่มมาแล้วค่ะ เห็นบ่เราใส่หอมลงไปเลยค่ะ หอมต้นสะระแหน่ หอมชีเราสิจงไว้โรยโรยหน้าหน่อยนึงเนาะ ตามด้วยชูรสค่ะ ขาดบ่ได้ ประมาณช้อนหนึ่งอะค่ะ หน่อไม้มันมีความนัวอยู่แล้วเราจะใส่น้ำปลานิดนึงเนาะ ใส่ไปปลายช้อน ใส่นิดหนึ่งก่อน แม่ก็อยากให้ทุกคนหอมกับแม่นะ มันหอมมากเลย นี่แหละเคล็ดลับความอร่อยของแม่ ที่จะบอกให้ทุกคน ฮู้ซุบหน่อไม้ส้ม แต่มันก็บ่แม่นสูตรตายตัวของไผของมันเนาะ แล้วแต่เราสิดัดแปลงใส่ค่ะ แม่จะซิมให้เบิ่งอืมพอดีค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มอะมันส้มนัวอยู่แล้ว อืมอยากให้ทุกคนมาตุยนำเด้แซ่บขนาดค่ะบ่แม่นญ้องเด้ค่ะ มันแซ่บอีหลีมันมีความเปรี้ยว มัน เผ็ดน้อยๆนัวปลาทูได้แล้วค่ะ ซุบหน่อไม้ของแม่ จัดเลยค่ะ ไปตั้งโต๊ะกันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ